ด้วยความที่อยู่บ้านคนเดียวและไม่อยากออกไปข้างนอก ก็เลยต้องไปค้นหาของในตู้เย็นมา ก็ได้ประมาณใช่แล้วค่ะ ที่เห็นนี่คือของเหลือในตู้เย็นที่มีติดบ้านเราอยู่ณเวลานี้ ปกติไม่ได้ทำกับข้าวก็เลยไม่ค่อยมีของสดติดไว้ที่เห็นนี่คือแบบเหลือติดตู้เย็นจริงๆ ก็เลยกล่าวว่างั้นวันนี้ทำอะไรง่าย ๆ ที่มีติดตู้เย็นก็คือข้าวผัดนี่แหละ ที่จะทำข้าวผัดเพราะว่าวัตถุดิบเป็นเอื้อเฟื้อมีไข่ มีไข่ปลาสลิดแล้วก็มีข้าวสวยเหลืออยู่ แถมผักอีกนิดหน่อย วัตถุดิบชี้ทางมาให้ขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ข้าวผัดแล้วใช่ทำอะไรล่ะจริงไหมส่วนผสมก็ง่ายๆจ้ะไม่มีขั้นตอนอะไร มีอะไรก็ใส่ๆไปเถอะ ส่วนเรื่องรสชาติไม่ต้องห่วงว่าทำเองกินเอง อร่อยหรือไม่อร่อย เราก็ต้องบอกอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็เริ่มเลยจ้ะจับกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันพอร้อน แต่อ้าวไฟไม่ร้อนไฟไปไหนไฟไม่มีจ้าสายแก๊สและด้วยความที่ว่าไม่เคยต่อสายแก๊สเองเลย ก็เลยมีความไม่มั่นใจมันจะดีไหมก็เลยต้องเปลี่ยนแผนจ้ะจากที่จะทำข้าวผัดก็เลยต้องมาใช้ไมโครเวฟแทน ก็เลยเอาอุปกรณ์ทั้งหมดใช่สิวัตถุดิบทั้งหมดมาผสมรวมกัน แล้วก็ใส่ถาดแบบนี้ เพื่อจะเตรียมเข้าไมโครเวฟ
ทุกอย่างพร้อมแล้วก็จับใส่ไมโครเวฟไปเลย ตั้งไฟแรงสุดใช้เวลา ห้า นาที นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทำเหมือนกันจะออกหัวออกก้อยก็ยังไม่รู้ แต่เฮ้ยหน้าตาไม่น่าเกลียดนะ ไหนเอาออกมาดูซิสำหรับการลองผิดลองถูกครั้งแรก ก็ถือว่าใช้ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมๆกันเลยอ้ามเอ้ย โอเคอยู่รสชาติไม่แย่ ใครจะลองทำตามก็ไม่ว่า แต่ช่วยคิดชื่อเมนูให้ด้วยนะ